ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Pangya คลิปที่ 122 นะครับ ครั้งนี้ กลับมาแล้วหลังจาก ที่ห่างหายไปนานในวงการเปิดเหรียญนะครับผมก็ตามที่ได้บอกไว้นะครับ100เหรียญผมกลับมาแล้วเรียบร้อยโอเคเนาะ น้องถุงดำ ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละเดี๋ยว ต้องอันนี้ โอเคครบไหมบวกเลขสิ100เหรียญเป๊ะๆเนาะไม่ขาดไม่เกินนะครับผมก็ได้เหรียญ Cool Edition มาช่วยชีวิตผมไว้ผมก็เลยแบบว่า กลับมาเปิดเหรียญได้เร็วขึ้นไม่งั้นก็คงรออีกนานเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอเริ่มที่เหรียญ Cool Edition ก่อนเหมือนเดิมเหรียญสีม่วงๆเนี่ยผมไม่ค่อยถูกกับมันเท่าไหร่เนาะ ปกติผมจะเปิดไม่ค่อยได้ตลอด นะครับผมตามนี้โอเคช่วงนี้ก็กอบโกยกอบโกยยาวไปอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ ห่างหายไปนานจริงๆนะกับวงการเปิดเหรียญเนี่ยคือผมแทบจะลืมความรู้สึกแล้วว่าตอนเปิดเหรียญเรารู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มีคนเขาถามมาเนาะในคลิปผมอะมีคนเขาโพสต์เอาไว้ว่า92เหรียญป่าวะที่ผมอ่านดูอะเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ในคลิปไหนไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะเขาบอกว่าเขา92เหรียญเปิดแล้วไม่ได้ของเลย บอกตามตรงผม100เหรียญผมยังไม่ได้เลยบางครั้งอะ แล้วก็ถ้าเกิดนับแบบจะมีช่วงหนึ่งอะที่ผมเปิดทีละ50 50 50แล้วมันก็แห้วแห้วแห้วรวดๆอะ ไอ้ครั้งแบบนั้นผมก็เคยเจอมาแล้วนะ รวมๆกันนี่ก็200กว่าเหรียญแล้วไม่ได้อะไรเลยนี่ขนาดโต้เวล24นะเว้ยบอกไปก่อน มันเป็นเรื่องปกติมากๆบอกให้ ปกติมากๆตามที่ผมได้เคยทำไอ้นี่ไว้ เปอร์เซ็นต์การออกแร มันประมาณ 1% เท่านั้นเอง นี่คือปกติ จริงๆนะ 1% นะครับนี่คือโอกาสออกแรนะ โดยจากข้อมูลของผมเอง โอเคเนาะน่าจะพอเข้าใจ โอเคตอนนี้ก็เปิดเหรียญคูรอไปก่อนตามที่ผ่านๆมาแหละเหมือนเดิมผมจะไปลุ้นกับเหรียญ normal มากกว่านะครับผม ถ้าถามว่าทำไมไม่ปั๊มเหรียญคูเอา ก็มันไม่ลุ้นอะ เหรียญไอ้แรเด้งออกมามันก็เป็นของครูอยู่แล้วนะถูกไหมมันไม่มีอะไรลุ้นเลย มันลุ้นแค่ว่ามันเป็นอะไรของครูเท่านั้นแหละ ผมอยากไปลุ้นกับเหรียญ normal มากกว่าอันนี้ก็ เปิดพอเป็นพิธี นะครับ จะได้รู้ๆกันไปเลยว่าตกลงแรออกง่ายหรือยาก โอเคเนอะ ผ่านไป10กว่าเหรียญละเผลอแป๊บเดียวจริงๆแต่ไอตอนเก็บนี่เก็บตั้งนานกว่าจะครบเนอะ ไอส่วน achievement point นี่ก็ผมก็ ทำเพิ่มมานิดหน่อย นะครับก็คือผมก็ไปปั๊มไอ้นี่มา ปั๊ม achievement ก็คือไอใช้ตัวละครเล่นอะไปเล่นอันนู้นทีอันนี้ทีก็คือไปปั๊มเนาะ ก็แบบว่าผมจะได้เอาไอ้นี้ด้วยไงไอ้พวกตัวละคร R ทั้งหลายอ่ะผมจะไปปลดล็อกไอเนี่ย Character Mastery ก็นูริผมก็เรียบร้อยแล้วนะ นูริผม ไม้ไม่สั้นแล้วยาวขึ้นมาอีก2หลาแล้ว ก็รู้สึกดีขึ้นมากนะ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าในครั้งนี้เนี่ย ผมรู้สึกแบบแปลกๆยังบอกไม่ถูก ช่วงนี้ก็เปิดไปก่อนใจเย็นๆมันแล้วแต่คน บางทีเปิด 2-3 เหรียญก็ออกอันนี้ก็มีอันนี้ก็เชื่อผมไม่ได้ลบหลู่ แต่บางทีแบบมันแต่ละคนมันดวงมันไม่เหมือนกันนะถูกไหม อันนี้ถือเป็นครั้งที่3แล้วที่ผมเปิด100เหรียญเนี่ย ตอนเปิดครั้งแรก ผมถล่มทลายมากๆเปิด100เหรียญรอบแรกอ่ะก็คือภาค10รอบนั้นคือได้ของ3อย่างคือแบบรับเละอะ แหลกเลยอ่ะ นะครับส่วนครั้งที่2ภาค20 100เหรียญเหมือนกันแต่ว่าครั้งนั้นแม่งไม่ได้เลย เป็นที่แบบโอ้โหเป็นที่ตกตะลึงของ สายตาชาวโลกมากๆ100เหรียญไม่ได้เลยอ่ะนี่คือตู้ Memorial จริงๆของจริงเลย ก็เห็นมีคนเขาบอกมาว่าถ้าเกิด achievement point 10,000 ขึ้น โอกาสแลแบบเปิด50เหรียญปุ๊บอย่างน้อยได้แน่ๆ1ชิ้นอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีแบบ มันก็เป็นเหมือนผมตอนแรกๆกันนึกออกไหม คือผมเปิดภาค3ภาค4ภาค5ภาค6แม่งแทบจะได้ติดๆกันอะ ต่อแบบรวดต่อเนื่องเลยช่วงนั้น achievement ยังไม่ได้เท่านี้ด้วยซ้ำ 8,000 ต้นๆเอง ก็ได้เหมือนกัน แต่พอมาหลังๆปุ๊บเริ่มถดถอยแล้ว มีตั้งขับหรือเปล่า อ๋อเขาคงจะมาอยู่ขับด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย คือคนนี้เขาเพิ่งแอดเพื่อนมาใหม่ไงเมื่อกี้เลยผมเพิ่งรับ เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครใน YouTube นะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็รายงานตัวด้วยผมจะได้รู้ไงว่า เป็นใครอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ผม คุ้นเคยอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผมตามนี้ เฮ้ยเหรียญคู30กว่าเหรียญไม่ออกเลยเว้ย ไปออก normal แทนใช่ไหม แต่จริงๆก็อยากให้มันออกตั้งแต่แรกๆกันจริงๆ จะได้ไม่ต้องมามัวลุ้นแบบ เปิดรอบนึงอะผมขออย่างเดียวจริงๆดีใจแล้ว ไม่ได้หวังแบบ2อย่าง3อย่างแบบถ้าเกิดพอไม่ได้ปุ๊บก็ไป ไอ เก็บ เหรียญแบบ หน้ามืดอะไรเงี้ยแบบจะเอาให้ได้เลยผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น แค่เปิดพอเป็นพิธีบอกแล้ว เหรียญครบอะไรก็มาเปิดอ่ะผมไม่ได้ปั๊มอย่างเดียวบางทีผมก็ไปเล่นแมตช์เล่น VS เลย แบบเนี้ยเป็นแบบปกติ นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะมาเล่นกลางปีมากกว่าไงเพราะว่า ห้องที่ผมต้องการจะเล่นมันไม่มีไงในเล่นกับคนอื่นนะ หายากอะสนามแปลกๆอะแล้วคือไอ้ผมก็ถนัด แบบชอบเล่นสนามแบบไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาด้วยอะนะ แหมเมื่อกี้ตู้มันหงายเงือบไปนิดนึงผมก็นึกว่าจะออก เพราะบางทีเวลาได้แลตู้ไม่เด้งก็มีนะ บางทีก็ตกใจผมก็เจออยู่หลายรอบแล้วเหมือนกัน เฮ้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะเนี่ยจริงๆออกมาเถอะจริงๆจะออกก็รีบออกอย่าโมลีลา ต่อให้เหลือ60ตั้ง60กว่าเหรียญนี่จริงๆก็ไม่ได้สบายใจเลยเนี่ย จะสบายใจก็ต่อเมื่อได้ของแล้วอย่างน้อย1ชิ้นน่ะ ครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหรือไม่ที่ผมจะแห้วในการเปิด100เหรียญรวดเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากจะรู้สึก แบบนั้นอีกครั้ง มันเจ็บเจ็บ จริงๆโอ้ย โอ้ยแคดดี้คอสเพลย์เซตฮานะเว้ย เนี่ยแม่งมาอย่างน่าตกใจอ่ะ โอ้ยนึกว่าจะไม่มาแล้วเว้ย เมื่อกี้ตู้ไม่ดิ้นด้วยเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เลยผมยังพูดไม่ทันขาดคำเลย เนี่ยเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้แม่ง ตู้แหมนิ่งๆไม่กระดิกแล้วก็ปิ้งออกมาโอ้โหสั่งงานเว้ยเฮ้ย โอเคสบายใจแล้วจริงๆสบายใจแล้ว เป็นชุดของฮานะด้วยคอสเพลย์เหรอ ฮานะคอสเพลย์เป็นแคดดี้อะไรวะโลโล่ปะ น่าจะใช่นะ ถ้าเป็นนูริมจะเป็นพิพิน ลุงเป็นหมี แล้วอะไรอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่ะขี้เกียจนึก แต่ฮานะ น่าจะเป็นโลโล่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องชุด อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ นะครับผมโอเคเนี่ยผมบอกแล้วผมชอบมาลุ้นกับเหรียญ normal มากกว่าพอมันเด้งออกมาปุ๊บอยากรู้ว่ามันของตัวละครไหนแล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ยมันจะได้ลุ้นแบบลุ้นยาวๆ2ต่อเลยนะครับตามนี้ อ่ะช่วงนี้ก็เปิดไปแล้วกันเผื่อจะฟุกออกอีกสักอย่างนึง ดีแบบนี้ดีแล้วแหละ อย่างน้อยได้ของสักอย่างนึงต่อการเปิด1ครั้งก็โอเค เดี๋ยวนะผมก็ลืมตอบเขาเลยว่ะ มีตั้งขับหรือเปล่า ก็คือผมก็อยู่ขับกับคนอื่นเหมือนกันอะ ผมอ้าวชิบหาย เฮ้ย แสดงว่าถ้าเกิดกด enter ปุ๊บมันจะไปอ๋อนี่ไงเมื่อกี้มันขึ้นหน้าต่างอันนี้ใช่ไหม หน้าต่างโชว์ของแล้วผมไปกด enter ปุ๊บแม่งหายหมดเลยข้อความ ก็คือผมก็อยู่ขับคนอื่นเขาเหมือนกัน ผมไม่ได้ตั้งเองหรอก ผมก็อยู่ขับไอ้รูปปลาลมปลาวาฬสีน้ำเงินเนี่ย ก็อยู่มา หลายปีแล้วแหละนะครับก็อยู่ตลอดถึงแม้จะเป็นขับที่แทบจะไม่มีคนออนเลยจริงๆผมก็มีผมออนอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้ในขับเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็เลิกกันหมดแล้วแหละมีผมเล่นอยู่คนเดียวนะ เปิด spin cube ได้การ์ดรีมูเวอร์ บางทีก็น่าเบื่อนะแบบมันเปิดแบบไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเลยอะ อย่างน้อยกล่องเปล่าแลกของทำไม GM เขาไม่ทำมาอีกวะ แบบเปิดกล่องแล้วแบบ ไม่ใช่เปิดกล่องสิและเอากล่องเปล่าไปแลกอะไรเงี้ยผมก็ จริงๆก็มีของอยากได้อยู่อะ ไอตอนที่ระบบเขายังมีให้แลกอยู่อันนี้ก็คือแบบกล่องไม่ครบ พอกล่องครบปุ๊บก็นะ ทุกทีเลยพลาดตลอด อ่ะ44เหรียญที่เหลือ ดูที่จะมีแจ็คพอตออกไปอีกสักอันไหม มันจะออกมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ ไม่ทันตั้งตัวหรอก แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ S แลอีกสักอันนึงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจะ happy มาก แต่จริงๆตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสบายใจแล้วมันเหมือน มันปลดล็อกไปแล้วอ่ะเนอะปลดล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะเราได้ของแล้วนี่ เมื่อกี้ก็ชุดก็ประมาณหลักร้อยเนาะชุดหลักร้อยแต่ผมก็บอกแล้วผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแบบที่ต้องแบบนั่งเก็บขยันเปิดจะเอาของดีให้ได้เลยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ก็คือเหมือนว่าเปิดไปเรื่อยๆไม่ได้หวังอะไรเป็นพิเศษ เพราะว่าของส่วนใหญ่ที่ผมต้องการคือ ส่วนใหญ่ก็มีเกือบหมดแล้วอะเนาะ แคดดี้ก็ mage ผมก็มีแล้วไม้ก็ไม้เสียงผมชอบไม้เสียงมากกว่า จะไม้ status อะไรดีแค่ไหนผมก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น ผมไม่ใช่สาย power ด้วยไง แล้วคือไม้เสียงเหมาะมากกับผมอะ เหลือเฟือที่จะอัพไม้270ขึ้นไป ยศผมก็เยอะแล้วด้วยเนาะ จะสิ่งที่ผมขาดอยู่ก็คงจะมีแต่มาสคอตนั่นแหละที่ผมยังไม่มี แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นเนาะ เล่นโดยไม่มีมาสคอตมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าได้ก็ดี รอของฟรีเอาแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เหลือ30กว่าเหรียญก็คือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดแล้ว จะมีอีกสักอย่างไหม หรือไม่มีแล้วหมดแล้วมีแค่นั้น ถ้าเกิดนับเป็นครึ่งๆนะแบบเปิดทีละ50อะไอเหรียญนั้นมันก็ ไอเหรียญที่มันได้ของอะมันอยู่ตรงช่วง50เหรียญแรกป่าวะ น่าจะใช่นะ มีไหมเอายังไม่ออกเว้ยไม่ออกเว้ยชิ้นที่2จะมีไหม30เหรียญที่เหลือ มันก็หวังอะไรมากไม่ได้อะ มันแค่ 1% อะ ส่วนเหรียญพรีเมียมมันนี่ผมก็ไม่รู้อะ ไม่รู้อัตราการออกของมัน แต่ถ้าให้เดานะ ถ้าให้ผมเดา โอกาสออกแรของเหรียญพรีเมียมอ่ะ น่าจะอยู่ช่วงประมาณ 10-20% อันนี้จากการเดานะเพราะจริงๆผมก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรแบบ แน่นอน แบบเปิดจำนวนเหรียญเท่านี้ ได้ของจำนวนของแรที่ได้ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยก็มันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไง แต่อันนี้คือผมยังไม่มีข้อมูลเพราะว่าตอนที่ผมเปิดเหรียญพรีเมียมผมก็เอามารวมๆกับเหรียญ normal นี่แหละ ช่วงนี้ก็คงจะยารู้แล้วแหละมั้ง เนี่ยเหรียญพรีเมียมมาอย่างที่บอกแหละมันจะประมาณ 10-20% ไม่น่าเกินนี้แล้วก็ไม่น่าน้อยกว่านี้ 5% ผมว่าน้อยไปนะ ไม่เหมาะที่จะเป็นพรีเมียมอะถ้าเกิดจะ 5% นี่ก็คือ ไอราคาเหรียญในช็อปมันควรจะถูกกว่านี้ 19,900 คุกกี้นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะแพงอยู่นะ เฮ้ยผมว่าแรไม่ออกแล้วหมดแล้วหมดตู้แล้ว ผมก็กวาดไปหลายอย่างแล้วตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ย น่าจะ20กว่าอย่างแล้วมั้ง แต่จำนวนเหรียญที่ผมเปิดไปมันก็เยอะอยู่เหมือนกันอ่ะ ผมเกือบไป 2,000 กว่าเหรียญแล้วอ่ะ 2,000 กว่าเหรียญได้ของมา20กว่าชิ้นนี่ก็โอเคนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผมไม่ต้องลำบากลำบนไปหามาก็เก็บอย่างเดียวไม่ ได้ไปเปิดถุงดำไม่ได้อะไรขนาดนั้นตังผมก็มีเหลือเนี่ยจริงๆผมมีในเซฟอีกแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์แค่นั้นแหละอันนี้เป็นตังที่เหลือ นะครับเหลือติดตัวไว้ เยอะก็ไม่ดี ก็คือถ้าเกิดยิ่งมีตังติดตัวไว้เยอะแม่งก็ยิ่งจะไอ้นี่ไง กิเลสจะเยอะ เวลาเดินดูของก็ปุ๊บโอ้โหตังเหลือนี่หว่าซื้อซะเลยอะไรเงี้ยจัดแม่งเลย ส่วนคุกกี้นี่ก็ปกติจะเห็นผมมีคุกกี้น้อยมาก จริงๆ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นพอดีผมไปเปิดไอ้นี่ไงกิจกรรมอั่งเปา ที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมอั่งเปาเอาเปล่าเลยเนี่ย ก็ผมเติมเท่าไหร่วะวันทุกคอ100อ่ะ แล้วก็ไปเปิดซองปุ๊บได้ 50% โอ้โห แจ่มแมว happy เลย ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วอ่ะ เนี่ย มาเปล่ามาหรือเปล่า เอายังเว้ย 13,000 คุกกี้เนี่ยผมก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเดือน2เดือนแล้วอ่ะ อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะว่าผมแค่เติมแหวนกับซื้อชุดแคดดี้แค่นั้นเอง แล้วยิ่งมี การ์ดลด 20% นะชุดแคดดี้คือผมแทบจะเสียน้อยมากอ่ะ เนี่ยผมน่าจะอยู่ได้ประมาณ3เดือนเลยเติม100เดียวเนี่ย ชิลมาก เพราะว่าพวก speed คาลิฟอะไรเงี้ยผมไม่ได้ใช้ไง ผมว่ามันออกชิ้นเดียวแล้วล่ะ เหลือแค่นี้แล้วอ่ะไม่น่าจะมีแล้วอ่ะ น่าจะหมดแล้ว13เหรียญที่เหลือโอ้โหเลขสวยจริงๆเลย ไม่น่ามีแล้ว หมดแล้วแหละผมว่า แลหมดตู้แล้วคน ก็คือคนเปิดตู้ค่อนข้างเยอะไงช่วงนี้เพราะว่า มันมีเหรียญคู่ไงคู่ edition ก็เห็นบางคนได้ของก็ตั้งหลายอย่างเนาะ ส่วนไอยาพวกนี้ผมก็จะเอาไปผสม ไปเปิดถุงดำ แล้วก็เอาไปจากการเปิดถุงดำอ่ะผมก็จะเอาพวก บัตรขูด มาเปิดต่อ ถ้าเกิดบัตรตัวถุงดำหมดผมไม่เปิดนะเปลืองตังค์ เปิดทีกินทีละ900 900เนี่ยอยู่แบบพอเพียงมากๆจริงๆหมดแล้วจริงๆหมดแล้ว แรงหมดตู้แล้วเนี่ย ไม่มีเหลือเลยอ่ะ แต่มันก็ยังดีกว่ามาออก10เหรียญสุดท้ายแล้วมันจะแบบ hardcore มากมันจะแบบลุ้นระทึกมากๆ7เหรียญจะมีปาฏิหาริย์ไหม ตู้ไม่ดิ้นให้ดีใจเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ หรือว่าในการออก rare มันจะมีอยู่2อย่างก็คือตู้นิ่งมาก คือแบบคือไอตอนที่มันออก rare เมื่อกี้ตู้มันนิ่งมากคือมันไม่สั่นเลยอ่ะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ 1% จะหวังอะไรมาก 1% เปิด100เหรียญได้ของ1อย่างก็ถูกแล้วนี่จริงไหม 1% จริงๆอ่ะ ตามที่ผมคิดไว้แหละ คำนวณเอาไว้แล้วเรียบร้อยประมาณ 1.1% ยากไม่ได้ออกง่ายๆขนาดนั้นหรอก มันต้องเปิดต่อไปเรื่อยๆมันแล้วแต่ดวงในแต่ละวันมันดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ2เหรียญสุดท้ายจะหมดแล้วเร็วๆๆจะออกยาออกแล้วก็ออกมาเถอะ แต่บางทีมันก็รู้สึกเหนื่อยนะเปิดตั้งร้อยเหรียญได้ของอันเดียวเองอะ ว่าพูดถึง100เหรียญจริงๆผมเปลี่ยนแล้วนี่ใช่ไหม เปลี่ยนมาเป็นทุกๆ5ภาคแล้วนี่ แสดงว่าภาค25ผมก็ต้องได้ของอะไรบางอย่างเหมือนจะเป็นของป้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะโอเค หมดเรียบร้อย100เหรียญ ได้ของมา1อย่างนะครับผม อ่ะไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไง เนี่ยเป็น เซตโลโล่จริงๆด้วยมาเดี๋ยวเรามาส่องกันสักหน่อย นะครับตาม step ของผมก็ได้ชุดอะไรมาก็ต้องลองใส่ให้หมดอะ ฮานะใช่ไหม ชุดผมนี่ก็เริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย อยู่ไหนวะน่าจะอยู่ล่างสุดนะโอเค spin 1 curve spin 1 slot 1 curve 1เฮ้ยก็ถือว่าดีนะ คือผมจะได้เปลี่ยนหัวไงบางทีทรงนี้ผมก็มันไม่ค่อยเข้าเลยมั้งเนี่ย ไอ้นี่มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ ส่วนหัวอันนี้เนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ย ไหนวะ ผมหาไม่เจอ ไหนวะ มันเป็นทรงผมไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนวะ มันต้องอยู่ในเครื่องประดับดิเดี๋ยวนะผม มองพลาดเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ อ๋อนี่มันคือโบ ก็ว่าอยู่ผมก็หาวิกผมเป็นนึกถึงรูปวิกไงมันไม่มีทรงนี้จริงๆมันเป็นโบ เฮ้ยแต่ว่า status ก็เท่ากันเลยนี่หว่าโอ้โหแต่บางทีใส่ ทรงนี้มันก็ดูแปลกๆไปหน่อยเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงเซตของมันนะ ใส่ให้ดูหน่อย ฟึบฟึบฟึบโอ้โหเธอเหมือนโลโล่มากจริงๆ เหมาะมาก นะคอสเพย์ได้เป๊ะจริงๆอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผม Memorial Shop ภาค30ได้ของมา1อย่างอ่ะก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าไม่ได้นะกัน โอเคเรียบร้อยเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมการเสี่ยงโชคของผมจนมาถึงภาค 30 แล้วจำนวนเหรียญที่ เปิดมาทั้งหมดก็เยอะแล้วอ่ะ 2,000 กว่าเหรียญเนาะ มาจนถึงจุดนี้ ผมก็จะเปิดต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ภาคต่อไปภาค 31 ก็จะเหลือแค่ 50 เหรียญแล้วนะครับตามที่ผมได้กำหนดเอาไว้ ภาค 35 ก็กลับมา100 เหรียญมัน100 เหรียญเหมือนเดิมโอเคตามนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับในคลิปที่ 123 กับการเล่นสนามซีเปวินแบบโนซูมโดยใช้ฮานะอาร์นะครับผมโอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย